เชื่อหรือไม่นะครับว่าในอดีตเนี่ยเคยมีคนเอาที่ดินเนี่ยไปซื้อดอกไม้นะครับแล้วปัจจัยอะไรนะครับจะวิเคราะห์กันว่าที่ทำให้คนพวกนี้ครับยอมทำอย่างนั้นได้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกับผมมะไผ่เทรดเดอร์ InterGOLD นะครับก็ วันนี้ครับเจอกันในรายการ Five Minute for Investing นะครับเรื่องที่ง่ายที่นักลงทุนควรรู้นะครับก็วันนี้ผมจะพูดเรื่องวิกฤตดอกทิวลิปนะซึ่งคิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินมาแล้วแต่วันนี้ผมจะมาชำแหละให้ฟังนะครับว่าวิเคราะห์เหตุการณ์ในอดีตเหมือนเล่าประวัติศาสตร์แล้วก็ดูว่าคนคิดยังไงรู้สึกยังไงแล้วมันให้บทเรียนอะไรในปัจจุบันนะครับโอเคก็เริ่มก่อนเลยนะว่าดอกทิวลิปเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนั้นเนเธอร์แลนด์นะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากคือร่ำรวยมากในโลกนะถ้าไปใครไป search ในอดีตจะรู้เลยว่าเนเธอร์แลนด์เคยเป็นตลาดหุ้น ที่แรกของโลกเกิดขึ้นที่เนเธอร์แลนด์แสดงว่าตอนนั้นนะมีระบบทุนนิยมหรือระบบเงินเนี่ยใหญ่มากคือร่ำรวยนะครับทีเนี้ยตอนนั้นประเทศเขาไม่ได้มีดอกไม้นี้หรอกแต่ว่ามันนำเข้ามาจากตะวันออกกลางนะครับได้มีการนำดอกไม้เข้ามานะครับมาขายให้คนรวยๆในเนเธอร์แลนด์นะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็แล้วประเด็นว่าไอ้ปัจจัยของไอ้ดอกไอ้ดอกไม้ชนิดนี้ก็คือไอ้ดอกทิวลิปครับมันมีลักษณะอย่างนี้ครับคุณสมบัติของมันคือมันมันขยายพันธุ์ยากมากนะครับคือเอาง่ายคือ ดอกไม้มันเนี่ยประมาณว่าถ้าเอาเมล็ดมาใช่ไหมเมล็ดมันเนี่ยต้องใช้เวลาปลูกถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีถึงจะเริ่มออกดอกนะครับแล้วพอมันเริ่มโตขนาดที่ออกดอกได้เนี่ยมันก็ออกดอกปีละหนึ่งครั้งอีกอ่ะเออคือกลายเป็นว่าแบบว่ามันเป็นของที่แบบ rare มากหายากมากนะครับแล้วประเด็นว่าตอนมันเอาเข้ามาในการเป็นของที่แบบเหมือน supply มันน้อยแล้วคนในเนเธอร์แลนด์ตอนนั้นก็คือร่ำรวยเยอะใช่ไหมก็แบบชอบดอกไม้นี้นะครับแล้วพอคนรวย เอามาปลูกกันเนี่ยนะครับตอนแรกก็เป็นเรื่องของการเอามาปลูกสวยๆนะครับคนก็เริ่มแบบ รู้สึกมาปลูกแบบคล้ายๆว่าคนรวยเนี่ยจะต้องมีดอกไม้ดอกนี้นะคือคนรวยชอบกันว่าเป็นการใครมีเนี่ยถือว่ารวยแต่ว่าแบบต้องเป็นคนรวยแล้วถึงจะหาของพวกนี้มาได้ว่าเป็นของหายากใช่ไหมครับพอมันถึงพอมันเป็นลักษณะนั้นน่ะ เอ่อมันก็จะเกิดเหตุการณ์ประมาณว่าหลังจากนั้นนะครับด้วยความที่มันแบบขยายพันธุ์ยากนะครับก็คือต้องเอาเท่าเมล็ดมาเนี่ยต้องใช้เวลาถึงเจ็ดถึงแปดปีนะครับแล้วคือมันขยายพันธุ์ยากไงแล้วปีนึงก็ออกดอกแค่ครั้งเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ามันเกิดความ rare พอเกิดความ rare เนี่ยทำให้หลังจากนั้นนะครับก็ คนก็แย่งกันซื้อนะครับก็เลยต้องมีการเพิ่มราคากันนะครับแต่ว่า step ทำไมคือราคาตอนแรกๆเนี่ยมันก็ตกตอนแรกมันเริ่มที่ดอกละสิบบาทนะครับประมาณนั้น แล้วทำไมอะไรทำให้คนแบบ drive ราคาขึ้นไปถึงขนาดแบบดอกนึงเป็นล้านได้ซื้อบ้านได้ใช่ไหมครับ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับก็คือ พอมันเริ่มหายากนะครับเริ่มมีการที่ว่าคนรวยเริ่มจ่ายเงินแพงเพื่อจะซื้อมาไว้ที่ตัวเองอย่างนี้ครับพอมันมีการไล่ราคากันนะครับในปีแรกจากสิบบาทเนี่ยผ่านไปหนึ่งปีพบว่าราคาดอกไม้เนี่ยมันขึ้นไปถึงสิบบาทเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยบาทต่อดอกนะครับทำให้คนเนี่ยเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นถึงสี่ สี่สิบเท่าใช่ไหมคราวนี้คนเริ่ม มีการพูดต่อกันนะครับ ประมาณว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ปลูกดอกไม้แล้วว่ะคือดอกไม้นี่เป็นดอกไม้มหัศจรรย์คือปลูกแล้วรวยคนปลูกแล้วยิ่งรวยยิ่งปลูกยิ่งรวยเพราะว่ามันขึ้นสี่สิบเท่านะครับแต่ตอนในปีนั้นในปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ยังไม่ได้เชื่อมากนะครับก็มีการไล่ราคาซื้อเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้หนักมากนะแต่เริ่มมีส่วนหนึ่งแล้วที่เข้ามาเก็งกำไรคือไม่ได้ซื้อมาเพื่อปลูกแล้วแต่ซื้อมาเพื่อที่จะขายต่อในปีหน้านะครับเพราะดอกไม้มันจะมันจะงอกปีละครั้งไงก็รอซื้อมาเนี่ยแล้วรอไปขายปีหน้าอย่างนี้นะครับพอปีที่สองนะครับดอกไม้เนี่ยจากตอนแรกมันอยู่ที่เอ่อสี่ร้อยบาทใช่ไหมในปีที่สองอ่ะ ปีปีเอ่อพอเข้าปีที่สามนะครับปีที่สามเนี่ยมันขึ้นไปสามเท่านะเป็น หนึ่งพันสองร้อย ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเอ่อ คนเริ่มมั่นใจมากเพราะมันสามมันเข้าปีที่สามแล้วใช่ไหมแล้วคนก็เห็นมาตลอดว่าสามปีที่ผ่านเนี่ยดอกไม้มันแพงขึ้นตลอดนะครับมันรู้สึกว่าแบบ คือคนตอนนั้นให้ความรู้สึกว่าไม่ปลูกแล้วถึงคนที่จะไม่อยากปลูกเนี่ยก็จะมาลงทุนแล้วมันกลายเป็นสินทรัพย์กลายเป็นลงทุนแทนไม่ใช่ซื้อเพื่อไปปลูกครับเพราะคนรู้สึกเห็นภาพซ้ำๆในสามปีที่ผ่านมาว่ามันแพงขึ้นตลอดทั้งสามปีแล้วขึ้นเยอะมากแล้วทำให้กลายเป็นรวยคนที่ปลูกก็รวยหมดนะครับ คราวนี้ประเด็นคือพอปีที่สี่นะครับ โอ้โหดอกไม้เนี่ยพุ่งขึ้นกระจายเป็นดอกเป็นล้านเลยนะคือ คือว่าแบบว่า เพราะว่าคนมั่นใจมากว่ามันจะต้องขึ้นอีกก็เลยกลายเป็นว่าซื้อโดยเฉพาะดอกที่แบบว่าเขามองว่าแม่พันธุ์มันน่าจะแบบว่าเขาเรียกอะไรเขาเขาคาดหวังว่าไอ้ต้นเนี้ยคือมันจะเป็นตอเป็นหัวใช่ไหมไอ้หัวเนี่ยมันไม่รู้เลยว่าตอนดอกมันงอกมันจะเป็นสีอะไรเขาแค่คาดหวังแม่พันธุ์มันเป็นสีแปลกสีแปลกยิ่งยิ่งหายากมากเลยเขาให้ราคาแพงมากเลยถึงกับดอกหนึ่งเป็นล้านเลยนะดอกที่แพงๆเนี่ยคือเขามองว่าหายากมากแต่คนซื้อไปไม่ได้กะจะไปปลูกหรือไปเชยชมนะกะจะไปขายต่อในปีหน้าได้ราคาแพงกว่าเดิมนี่แหละนะครับเพราะมันหายากแล้วเห็นแพงขึ้นทุกปีเนี่ยเชื่อมั่นนะครับอ่ะเรื่องนี้สอนให้เรารู้อะไรนะผมสรุปให้ฟังนะมีสองข้อหลักๆนะครับคือหนึ่งนะครับสินทรัพย์ที่มันจะราคาขึ้นได้นะครับหนึ่งเลยต้องถามว่าคนรวยชอบหรือเปล่าถ้าคนรวยชอบหรือให้ค่ามันนะครับแน่นอนว่าราคาขึ้นหมดลองสังเกตในชีวิตประจำวันแล้วได้นะครับลองดูเลยอะไรที่คนรวยชอบสะสมนะ ขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็นทองคำที่ดินนะเห็นกันชัดๆนะว่าคนรวยทุกคนเนี่ยจะมีที่ดินมีโฉนดเต็มไปหมดเลยนะครับจะเห็นว่าโฉนดที่ดินเนี่ยราคาขึ้นทุกปีแทบจะทุกปีขึ้นเรื่อยๆนะครับตลอดนะ แต่ฟองสบู่ไม่รู้นะแต่ว่าขึ้นแน่นอนนี่คือลักษณะของสินทรัพย์ที่คนรวยชอบไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วีตองก็ตามนะครับ อ่ะประเด็นที่สองนะครับก็คือ ฟองสบู่นะครับจะเกิดขึ้นตอนไหนนะเมื่อไหร่ที่ฟองสบู่จะแตกให้เราดูให้ดีว่าคนรอบตัวเราเนี่ยเริ่มมีคนที่รู้สึกว่ากู้มาซื้อนะครับกู้มาซื้อเนี่ยเพื่อที่จะไปขายเก็งกำไรแล้วจะรวยในปีหน้านะครับอย่างเงี้ยถ้าบรรยากาศของการลงทุนเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ถึงขั้นที่กู้มาอยากจะกู้มาซื้อเพราะมั่นใจว่าจะได้กำไรแน่ๆนะครับความมั่นใจนั้นทำให้สู่ เรียกว่าราคาเนี่ยไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับเพราะทุกคนมั่นใจขนาดนี้แสดงว่าราคาเนี่ยแพงมากแน่นอนนะครับความมั่นใจนำมาสู่หายนะนะครับแสดงว่าราคาของไม่มีทางถูกของถูกจะเกิดจากคนกลัวแต่ของแพงจะเกิดจากคนโลภนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ลองไปคิดดูนะว่าชีวิตช่วงนี้อะไรที่มันให้ความรู้สึกว่าให้เราโลภได้ขนาดนั้นนะแสดงว่านั้นนะใกล้ฟองสบู่แล้วครับขอบคุณครับ